ค่ายรถยักษ์ใหญ่กลุ่ม Stellantis ประกาศเลิกขายรถน้ำมันภายในปี สองพันสามสิบ นี้ พร้อมเปิดตัวแพลตฟอร์ม EV ใหม่ทั้งหมด สี่ แบบ รองรับการผลิตรถไฟฟ้าทุกค่ายทุกรุ่นในเครือทั้งหมด โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นข่าวใหญ่ที่น่าจับตามากๆเลย เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ด้วยกระแสการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของรถยนต์ไฟฟ้าทำให้เกิดโอกาสธุรกิจและอาชีพใหม่ๆ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มองหาสิ่งเหล่านี้นะครับ วันนี้เรามีคอร์สสร้างอาชีพในยุคของรถยนต์ไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นคอร์สติดตั้งเครื่องชาร์จ คอร์สซ่อมแซมทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า รวมกระทั่งคอร์สที่เกี่ยวกับพลังงานอย่างการติดตั้งโซลาร์เซลล์ หากสนใจนะครับสามารถแอดไลน์แอดตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลย หากพูดถึงกลุ่มค่ายรถยนต์ที่ทรงอิทธิพลทางฝั่งยุโรปมากนะ มีแบรนด์รถบนมือ สิบ กว่าแบรนด์นะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ทางฝั่งอเมริกา ฝั่งอังกฤษ อิตาลี ฝรั่งเศสนะครับ ต้องบอกว่าหากพูดถึงชื่อกลุ่มนี้หลายคนก็รู้จักก็คือกลุ่ม Stellantis นี่เองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหวันนี้นะทำรถมาหลากหลายนะ โดยเน้นตลาดรถยุโรปเป็นหลักนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นรถพรีเมียมนะฮะ อย่างบ้านเรานะก็รู้จักกับเจ้าตัวแบรนด์จี๊ปนะฮะที่มันตลาดที่วันนี้เปิดตัวเป็นจี๊ปไฟฟ้าเรียบร้อยนะ หรือ Maserati Dodge Chrysler Alfa Romeo นะครับ ซึ่งล่าสุดนะฮะทางกลุ่ม Stellantis ได้มีการประกาศว่าจะเลิกขายรถยนต์น้ำมันหรือเครื่องยนต์สันดาปภายในนะ ไอ ซี อี Internal Combustion Engine นะครับ ภายในปี สองพันสามสิบ นี้นะฮะ อีกประมาณ หก ปีข้างหน้านะครับ นั่นก็เพราะว่านะครับ วันนี้เราก็เห็นว่าทาง อี ยู เอาจริงเอาจังเรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่ทำให้โลกร้อนขึ้นนะครับนั่นหมายความว่านะฮะ ถ้าวันนี้คุณทำรถยนต์ที่มันปล่อยก๊าซออกมาเยอะเนี่ย คุณก็จะโดนภาษีคาร์บอนเยอะนะครับ การที่วันนี้นะเครื่องยนต์นะเขาบอกว่าพัฒนาจากเครื่องยนต์ยูโรห้าเนี่ยไปยูโรหกเนี่ยต้องใช้เงินมหาศาลนะ แถทำก็ไม่จบนะ จะต้องจากยูโรหกไปยูโรเจ็ดก็จะถูกบังคับขึ้นเรื่อยๆ เลยกระโดดมาพัฒนาเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้จบกว่านะครับ ดังนั้นนะกลุ่ม Stellantis ก็เลยมองว่าจะมุ่งหน้าเป็นไฟฟ้านะครับ อย่างที่เราเห็นเจ้าตัว Jeep ที่เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกมานะครับล่าสุดนะครับ ช่วงกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมานะฮะ ทางกลุ่ม Stellantis นะฮะ ซึ่งเขาบอกว่ามีตลาดหลักก็คือกลุ่มที่เป็น เอส ยู วี Premium สัญชาติอิตาลีอเมริกันนะครับ ได้เปิดตัวแพลตฟอร์มนะฮะสำหรับผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเป็นของตัวเองออกมานะครับ ชื่อแพลตฟอร์มว่า STLA LARGE นะครับ ซึ่งออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็น เอส ยู วี ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งจะผลิตให้กับแบรนด์ดังๆนะฮะ อย่างกลุ่มที่เป็นที่เป็น Jeep Dodge หรือ Chrysler ทั้งหลายนะครับ เพราะว่าวันนี้นะฮะเราจะเห็นว่า Stellantis เนี่ยมีแบรนด์รถบนมือเนี่ยสิบกว่าแบรนด์นะครับ การที่พัฒนานะฮะทุ่มลงทุนเรื่องของแพลตฟอร์มออกมาเนี่ยโอ้โหมันใช้ร่วมกันได้นะ ซึ่งแพลตฟอร์มเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันยืดหดนะฮะปรับขยายได้ รองรับการผลิตรถในเครือทุกรุ่นเลยก็ว่าได้นะครับหากมาดูนะฮะต้องบอกว่ากลุ่ม Stellantis เนี่ยครองตลาดนะฮะรถยนต์ไฟฟ้าในยุโรปเนี่ยต้องบอกว่าถือว่าค่อนข้างเยอะนะติด top five เลยนะครับย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเขาบอกว่ามีสัดส่วนนะฮะก็คืออยู่ที่อันดับสองนะครับ สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะอันดับหนึ่งคือ Volkswagen นะครับกลุ่ม Volkswagen Group นะครับอันดับสามคือ Tesla อันดับสองคือ Stellantis นะครับและในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย Tesla ก็แซงขึ้นมาเป็นอันดับสอง กลุ่ม Stellantis ก็ล่วงมาเหลืออันดับสามนะครับก็จะเห็นว่าโอ้โหวันนี้ตลาดยุโรปเนี่ยเขาหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันมากขึ้นนะจากกฎข้อบังคับทั้งหลายของทาง อี ยู นี่เองนะครับหากมาดูตามประเทศต่างๆนะในกลุ่มยุโรปนะซึ่งประเทศที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าเยอะที่สุดนะฮะก็คือประเทศนอร์เวย์นะครับนอร์เวย์ใช้รถยนต์ไฟฟ้าสูงสุดนะฮะอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Plug-in Hybrid อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับรองลงมาก็เป็นสวีเดนนะสวีเดนเนี่ยรถไฟฟ้าแบบ บี อี วี นะ ยี่สิบแปดจุดหก นะครับ พี เอช อี วี ยี่สิบสามจุดแปด ทำไมผมต้องพูดถึง บี อี วี กับ พี เอช อี วี นั่นก็เพราะว่าบางพื้นที่นะครับบอกว่ามันอาจจะยังไม่เพียงพอนะถ้าใช้เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเวลาเราจะขับรถเนี่ยข้ามทวีปนะเพราะยุโรปมันติดกันนะแต่ละประเทศมันติดกันการที่เราจะขับร่นตามยุโรปเนี่ยบางคนบอกว่าเฮ้ย พี เอช อี วี น่าจะตอบโจทย์มากกว่าเพราะใช้เชื้อเพลิงได้ทั้งสองแบบนะเผื่อบางทีสถานีชาร์จไม่เพียงพอนะครับก็ทำให้กลุ่ม พี เอช อี วี เนี่ยขายดีแล้วก็ได้สิทธิภาษีเรื่องของการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยได้น้อยนะครับก็ถือว่าซื้อได้ราคาถูกลงนะครับแล้วก็ยังมีทางฝั่งฝรั่งเศสเองนะครับ อี วี สัดส่วนอยู่ที่ สิบหกจุดสี่ นะครับ พี เอช อี วี อยู่ที่ แปดจุดหก นะฮะก็จะเห็นว่าวันนี้ตลาดยุโรปเนี่ยค่อนข้างที่จะบูมเรื่องของการใช้รถยนต์ไฟฟ้านะครับซึ่งกลุ่ม Stellantis ก็มองว่าอันนี้คือโอกาสครั้งใหญ่นะที่จะทำให้เครื่องยนต์นะรถยนต์ที่เคยมีชื่อทั้งหลายนะที่เป็นพวกอย่าง muscle car หรือรถไซส์ใหญ่พวกนี้ถ้าเอามาทำเป็นไฟฟ้าเนี่ยโอ้มันจะแก้ปัญหาเรื่องการกินน้ำมันแล้วก็เรื่องของขุมพลังที่ยังเทียบเคียงกับเครื่องยนต์เดิมได้นะอย่างเจ้าตัว Dodge นะ Supercharge เนี่ยพอเปลี่ยนไฟฟ้าเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆ ทีนี้ครับเรามาดูเจ้าตัวแพลตฟอร์มของ Stellantis นะหรือเจ้าตัว STLA แพลตฟอร์มนะครับซึ่งเขาบอกว่ามีการแบ่งออกมาเป็น สี่ กลุ่มหลักๆนะครับก็คือแบ่งเป็น small medium large และ frame นะครับซึ่งอันนี้แบ่งตามขนาดของตัวรถนะครับอย่างเจ้าตัว STLA LARGE นะฮะที่เอามาใช้ใน เอส ยู วี ไซส์ใหญ่เนี่ยอันนี้เป็นแพลตฟอร์มที่สองนะครับแพลตฟอร์มแรกที่ launch ออกมานั้นก็คือเจ้าตัว STLA Medium นะครับซึ่ง launch ออกมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนะครับอย่างเจ้าตัว Large นะเขาบอกว่าจะ launch และผลิตจริงเนี่ยก็คือปีนี้นะครับซึ่งจะเอามาใช้กับ เอส ยู วี ไซส์ใหญ่นะโดยจะเริ่มผลิตนะกับรถแบรนด์ที่เป็นแบรนด์อเมริกานะครับก็คือแบรนด์ Dodge หรือ Jeep นะฮะเอามาจำหน่ายที่อเมริกาตอนเหนือก่อนนะครับและจะขยายผลไปใช้กับรุ่นอื่นๆอีก แปด รุ่นนะครับซึ่งเจ้าตัวแพลตฟอร์มนี้นะฮะเขาบอกว่าจะช่วยเรื่องของการชาร์จอย่างมีประสิทธิภาพนะเพราะว่าพอรถมันมีขนาดใหญ่แบตเตอรี่ก็ใหญ่นะครับ ชาร์จนะเรื่องเวลาการชาร์จก็นานขึ้นนะครับก็ต้องมาทำให้เรื่องของสถานีเรื่องของการชาร์จเนี่ยระยะเวลามันสั้นลงสมรรถนะการขับขี่มี dynamic นะครับและรองรับการขี่แบบออฟโรดนะฮะดอกจันไว้เลยนะเพราะว่าอันนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยหลายคนก็กังวลนะเรื่องความทนทานนะครับจะเอามาทำให้เป็นออฟโรดนะฮะรองรับเพราะอย่างเจ้าเจ้าตัวจี๊ปเนี่ยหลายๆคนก็ได้ยินมันขึ้นชื่อเรื่องการลุยอยู่แล้วนะฮะดังนั้นเนี่ยความทนทานก็สำคัญนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับทาง ซี อี โอ นะครับนายคาร์ลอส ทาเวเลสนะ ซี อี โอ ของทาง Stellantis ก็บอกว่าเฮ้ยเขามั่นใจและก็ตั้งใจในการพัฒนาแพลตฟอร์มนะครับเพื่อให้มันตอบโจทย์นะไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานจากทางด้านวิศวกรรมที่เขามีอยู่แล้วนะครับแล้วตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันสามารถยืดหยุ่นปรับได้ปรับยืดยืดลดหดขนาดได้นะครับตาม segment นะฮะอย่างเจ้าตัว LARGE เนี่ยก็สามารถยืดปรับทั้ง ground clearance ความยาวความกว้างได้นะฮะทีนี้เรามาดูสเปคของเจ้าตัว LARGE แพลตฟอร์มกันนะครับตัวนี้นะเขาบอกรถเนี่ยของเจ้าตัวนี้จะให้ออกแบบมาวิ่งให้ได้ แปดร้อย กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จนะฮะส่วนสถาปัตยกรรมที่จะใช้เนี่ยเขาบอกว่าจะใช้เป็นสถาปัตยกรรมไฟฟ้าเนี่ย สี่ร้อยถึงแปดร้อย โวลต์นะครับแหมก็ต้องทำให้ตัวเองถึง แปดร้อย ไม่งั้นมันเสียเวลาการชาร์จเนี่ยมันก็จะนานนะครับแล้วก็เรื่องของการขับเคลื่อนเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นโมดูลชื่อว่า Electric Drive Module หรือ อี ดี เอ็ม นะครับซึ่งมันจะรองรับนะฮะก็คือชุดมอเตอร์ที่มีเกียร์ทดอยู่ข้างในเนี่ยจะมีทั้งแบบ Front Wheel Drive Rear Wheel Drive หรือขับเคลื่อนสี่ล้ออย่าง All Wheel Drive นะครับและสามารถทำความเร็วศูนย์ถึงร้อยได้ภายใน สอง วินาทีเท่านั้นเองนะครับซึ่งไอ้เจ้าตัว STLA LARGE เนี่ยเขาบอกว่ากำลังของมันเนี่ยเทียบเท่าได้กับเครื่องยนต์ขนาด วี แปด นะฮะโอ้โหนะครับเพราะอย่าลืมว่า Dodge กับ Jeep เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องการกินน้ำมันอยู่แล้วถ้าเป็นรถน้ำมันนะพอเอามาใช้เป็นไฟฟ้าเนี่ยอย่างน้อยๆมันต้องทดแทนกำลังพวกนี้ได้นะครับส่วนแบตเตอรี่นะฮะตั้งแต่ แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสิบแปด กิโลวัตต์อาวนะครับวิ่งได้ประมาณ แปดร้อย กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จนะครับส่วนเรื่องของการรองรับการชาร์จเนี่ยตัวนี้นะฮะเขาบอกว่าจะใช้ชุดแบตเตอรี่นะฮะที่รองรับได้ แปดร้อย โวลต์นะสามารถใช้เครื่อง ดี ซี Fast Charge ขนาด สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์สามารถทำได้นะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าตอบโจทย์สำหรับ เอส ยู วี ไซส์ใหญ่ที่เป็นไฟฟ้าได้ ส่วนอีกอันนึงก็คือแพลตฟอร์มที่ออกมาแล้วนะอย่างเจ้าตัว STLA Medium นะครับที่ออกมาเมื่อประมาณกรกฎาคมปีที่แล้วนะครับ สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะตัวนี้นะครับเขาบอกว่าทำแพลตฟอร์มมาให้มันวิ่งได้นะประมาณ เจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จนะโดยใช้ขุมพลังแบตเตอรี่ขนาด เก้าสิบแปด กิโลวัตต์อาวนะครับพร้อมกับสถาปัตยกรรมนะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย โวลต์นะครับชาร์จจาก ยี่สิบถึงแปดสิบ เนี่ยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเจ็ด นาทีนะครับอัตราการชาร์จ ดี ซี Fast Charge เนี่ยอยู่ที่ สองจุดสี่ กิโลวัตต์ต่อนาทีนะครับหรือประมาณ หนึ่งร้อย ห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับ ดี ซี Fast Charge พูดง่ายๆนะครับ ส่วนขุมพลังมอเตอร์นะจะมีตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง สองร้อยแปดสิบห้า กิโลวัตต์นะก็ถือว่าเฮ้ยทำออกมาได้ค่อนข้างน่าสนใจนะฮะก็คือมี medium แล้วมี large แล้วนะ ส่วน small เนี่ยก็คาดการณ์ว่าจะวิ่งได้สักประมาณ ห้าร้อย โลนะครับ ซึ่งก็จะเป็นแบตเตอรี่แบบ body to pack นะฮะ ส่วนถ้าเป็นอีกตัวสุดท้ายเนี่ยอันนี้จะเป็น Customize นั่นจะเป็นตัวพรีเมียมนะ STLA Frame นะครับ ตัวนี้จะวิ่งได้ประมาณ แปดร้อย โลนะครับ แล้วก็เป็นแบบว่า body on frame นะครับ ก็คือเอาแบตเตอรี่แพ็คเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ body ตัวรถนะ ซึ่งตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะมาใช้เป็นตัวรถพรีเมียมของ Stellantis ทั้งหมดนะครับ นี่คือเทคโนโลยีแพลตฟอร์มที่ Stellantis ทำขึ้นมานะครับ เพื่อจะยกระดับรถยนต์ไฟฟ้าในเครือทั้งหมดทุกค่ายทุกแบรนด์เลย เรามาดูกันว่ารถยนต์ไฟฟ้าของ Stellantis ตัวไหนจะออกมาให้เราได้ยนต์โฉมกันก่อนบ้างนะครับ เริ่มกันที่ตัวแรกนะก็คือเจ้าตัว Dodge Charger Daytona EV นะครับ โอ้โห ใครได้ยินชื่อ Dodge นะฮะ ต้องบอกว่าขึ้นชื่อเรื่องของความแรงรถ Muscle Car นะ เสียงกระหึ่มกระหึ่มนะ เครื่องยนต์ วี แปด นะ Supercharge นะครับ ต้องบอกว่า โอ้โห นี่ Dodge นี่มานะครับ แต่วันนี้เปลี่ยนมาเป็นไฟฟ้านะครับ ซึ่งตัวนี้คาดว่าจะเปิดตัวมีนาคมปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ โดยตัวนี้นะต้องบอกว่าเป็นรถที่มีสมรรถนะสูงโดยใช้แพลตฟอร์ม STLA LARGE นะครับ สถาปัตยกรรมไฟฟ้า แปดร้อย โวลต์นะครับ ซึ่งบอกว่าตัวนี้จะแรงกว่ารถสามดาบแทบทุกมิติเลย แต่อย่าลืมว่าด้วย ดี เอ็น เอ ความเป็น Muscle Car นะครับ มันต้องมีเสียงเครื่องยนต์นะฮะ ทาง Dodge เนี่ยก็พยายามจะให้นะครับประสบการณ์ในการขับขี่ใกล้เคียงกับของเดิมนะครับ ก็เลยทำเสียงเทียมนะ หรือเสียงท่อที่ชื่อระบบว่า Fosonic Chamber Exhaust นะครับ ก็คือสามารถเหยียบลงไปจะได้ยินเสียงเหมือนรถ Muscle Car นะแหมจะขับ Muscle Car ดีไม่ได้ยินเสียงท่อมันก็กระไรอยู่ใช่ไหม ก็เลยจะต้องใส่ตรงนี้ลงไปนะ เป็นเสียงเทียม ซึ่งสามารถปรับความดังได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหก เดซิเบลเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับบอกว่าเทคโนโลยีเนี่ยใกล้เคียงกับเจ้าตัวรถสมรรถนะสูงของ Hyundai นะ Ioniq ไฟว์ เอ็น นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นตัวแข่งของ Hyundai ที่เป็นไฟฟ้าเลยก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าเทคโนโลยีใกล้เคียงกันนะครับ ต้องบอกว่าเดี๋ยวจับตาดูกันว่าทำออกมาแล้วจะเป็นยังไง แต่ดูแล้วโอ้โหสวยดุมากๆเลยนะครับ มาตัวที่สองนะครับ ตัวนี้นะฮะก็คือเจ้าตัว DS โฟร์ EV นะครับ อย่างเจ้าตัวแบรนด์ DS Automobile เนี่ยเป็นแบรนด์หรูฝรั่งเศสที่แยกออกมาจากเครือซีตองอีกทีนะครับ ตัวนี้นะฮะใช้แพลตฟอร์มนะครับ STLA Medium นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปในปีที่แล้วเดือนกรกฎาคมนะครับ มีความจุอยู่ที่แบตเตอรี่นะ หนึ่งร้อยสี่ กิโลวัตต์อาร์นะครับ วิ่งได้ระยะทาง เจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จนะครับ มาตรฐานไม่ได้บอกนะฮะ ซึ่งตัวนี้เขาบอกทำออกมาแล้วนะครับ ตัวนะตัวรถนะครับ ก็บอกว่าเนี่ยเฮ้ยได้รับการตอบรับค่อนข้างดีนะ ตัวรถนี่สวยมากนะ เป็น เอส ยู วี crossover นะฮะ ก็เดี๋ยวต้องมารอติดตามกันดูว่าจำหน่ายแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาถึงตัวที่เป็นไฮไลท์นะ ตัวที่สามนะครับ ต้องบอกว่าสายกระบะไฟฟ้าต้องไม่พลาดนะครับ กับเจ้าตัวกระบะ RAM พันห้าร้อย REV นะครับ ซึ่งตัวนี้นะมีทั้งแบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็ที่เป็น Range Extend Electric Vehicle ด้วยนะครับ ลืมบอกไปว่าเจ้าตัวแพลตฟอร์มของทาง เอส ที แอล เอ Stellantis เนี่ยเขาออกแบบครอบคลุมนะและทั้งเป็นไฟฟ้าแบบ บี อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เป็น Range Extend Electric Vehicle ได้ด้วยนะครับ เพราะเราจะเห็นว่าในตลาดยุโรปเนี่ยรถเขานิยมก็มีทั้ง บี อี วี และ Plug-in Hybrid นะครับ บางทีคนจะขับไฟฟ้าอย่างเดียวไปต่างเมืองเนี่ยก็ไม่มั่นใจนะ ก็คือใช้เป็น Plug-in ดีกว่านะครับ Range Extend ก็เป็นคล้ายๆอารมณ์เหมือน Plug-in นะครับ เพียงแต่ว่าเราใช้เครื่องยนต์ในการปั่นไฟนะให้แบตเตอรี่หมดช้าลงนะฮะ ซึ่งเจ้าตัวแพลตฟอร์มเนี่ยก็ดีไซน์ออกแบบมารองรับไว้แล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะเขาบอกว่ารายละเอียดนะครับตัวรถเป็นพัฒนาออกมาเป็นบนแพลตฟอร์มพิเศษนะชื่อว่า เอส ที แอล เอ Frame นะครับออกแบบเป็น Body on Frame นะฮะก็คือเอาแบตเตอรี่เนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งของโครงรถเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งตัว RAM นะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย REV เนี่ยพร้อมจะเดินสายการผลิตเนี่ยปีนี้นะฮะ สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ตัวนี้นะจะวิ่งได้นะประมาณนะครับ แปดร้อยสี่ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จนะครับ และตัวรถเนี่ยสามารถเพิ่มระยะทางได้นะครับ สูงสุดนะฮะก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรใน สิบ นาที ด้วยความเร็วการชาร์จเนี่ย ดี ซี Fast Charge ขนาด สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับ นี่คือตัวเป็นไฟฟ้านะ ถ้าเป็นตัว Range Extend แบตเตอรี่ก็จะเล็กลงมานะครับ แต่ก็เอาเครื่องยนต์มาปั่นไฟนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าอันเนี้ยน่าสนใจนะ เป็นกระบะสัญชาติอเมริกันที่ต้องบอกว่าพอเอามาพลิกโฉมเป็นไฟฟ้ามันดูน่าสนใจยิ่งขึ้น เพราะเรื่องของการประหยัดน้ำมันและก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย ก็สรุปนะสำหรับกลุ่มรถยนต์ยักษ์ใหญ่ในฝั่งยุโรปอย่าง Stellantis เอาจริงเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้านะแถมประกาศว่าจะเลิกขายรถน้ำมันภายในปี สองพันสามสิบ นะครับ วันนี้นะเขาบอกว่าลงทุนในการพัฒนาแพลตฟอร์มรถยนต์ไฟฟ้าของตัวเองนะ สี่ แพลตฟอร์มออกมาแล้วนะครับ ลงทุนมากกว่า ห้าหมื่น ล้านนะต่อเนื่องใน สิบ ปีนี้นะครับ เพื่อจะดันรถยนต์ไฟฟ้าให้ได้ตามเป้านะครับ ก็คือจะเน้นรถยนต์ไฟฟ้าอย่างเดียวนะให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในภายในปี สองพันสามสิบ สำหรับตลาดยุโรปในฝั่งอเมริกาเองก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนี้ยังผลักดันเรื่องการผลิตแบตเตอรี่นะในฝั่ง ค่ายพันธมิตร หก แห่งนะ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาเหนือหรือยุโรปนะครับ เพื่อเอามาสู้นะครับกับค่ายรถยนต์จากไฟฟ้าจากประเทศจีนที่วันนี้นะบอกโหเข้ามาแข่งกันหนึบหนับหนึบหนับเลยนะ แถมเจ้าตลาดเดิมยังเป็นค่ายรถยนต์ดั้งเดิมจากยุโรปนะ กลุ่ม Stellantis ไม่ยอมเสียเค้กชิ้นนี้แน่นอนนะครับ เพราะวันนี้ประกาศถึงความเอาจริงเอาจังในการรุกตลาดรถยนต์ไฟฟ้าพรีเมียมนะครับ ก็ต้องมาติดตามกันดูว่าจะสู้ได้ยังไง แต่ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจและน่าจับตาดูว่าจะดูเดือดขนาดไหนนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้นะกลุ่ม Stellantis นะเริ่มทำรถยนต์ไฟฟ้าออกมานะมีแพลตฟอร์มของตัวเองนะครับคิดว่าจะเป็นยังไงแบรนด์ไหนน่าใช้บ้างนะครับสามารถแสดงความคิดเห็นด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้ถ้ามีข้อมูลอัปเดตอะไรที่น่าสนใจจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ